อ่าฮะสวัสดีครับคนดู วันนี้ผมจะมาเล่น sniper EP ที่11ว้ามาเท เดี๋ยวเจอแน่นะ แล้ววันนี้กูใส่เสื้ออันนี้ด้วยว่ะ นี่เลยฉลามมันชอบงับคุณงับงับอ่ะแต่ผมนั้นชอบคุณงับอ่ะมาดิ ฉลามมันชอบคุณงับอ่ะแล้วกางเกงสีชมพูนะแบบ พร้อมเล่นอ่ะแบบบอกเลยเดี๋ยวโอ้โหพร้อมอ่ะบอกเลย sniper EP 11บอกเลยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่าฮะคนดู แล้วกูหาห้องเจอแล้วไงคนดู <laughs> ฮามาดิ แล้วกูไม่ซื้อปืนอย่างเช่นเคยนะคนดูนะคนดู
Okay.
มาเท เอาแบบโอ้โห บอกเลย EP นี้เรามาไกลเหมือนกันนะฮะเริ่มมาไกลนะเริ่ม
First blood.
EP 11นะคนดูหนีไปเก็บปืนศพมันมาสแกนมา ข้างล่างมียังไงจังหวะนี้ยังไงตุ้มหัวแตก <laughs> มาดิหัวแตกอะมา ตุ้ม ตุ้มมาดิมาดิยิงตุ้มเลยนะ ตุ้ม ตุ้มเฮ้ยเฮ้ยมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่างเฮ้ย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  เอามันดิเอามันดิเอามันดิเดี๋ยวยิงหัวแตกเลยเดี๋ยวยิงหัวแตกเลย มันตายวงก่อนว่ะคนดูอุตส่าห์ยิงหัวแตกโป้ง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 เลยนะคนดู นี่ มาดิแล้วบอกเลยกูยังไม่ซื้อปืนด้วยมาอ่อนให้เลยเพราะว่ายังไม่ได้สไนนะคนดูเดี๋ยวไม่ตรงกับโจทย์มาแล้วกูยิง ปั้งหัวแตกไปดิโอ้โห รอบนี้กูตึงขึ้นเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมกูมันตึงขึ้นวะแม่งเอ้ยมันใช้ปืนกลกูใช้ M500 ยิงหัวมาเน่ มาดิยิงหมดอ่ะตอนเนี้ยมา แบบ ตอนนั้น
First blood.
ไต่แรงแบบจริงจังแล้วมันฮึกเหิมไงไต่แรงมันขึ้นแรงแดงแล้วมันฮึกเหิมไงคนดูแล้วแบบกูอยากเล่นสไนจัดดิดูไว้เดี๋ยวผมโชว์สเต็ปเทพให้ดูมาเดี๋ยว
Double kill.
ปั้งโดนหนึ่งนะโดนหนึ่งนะมีเจ็บนะมีหวั่นนะ มีหวั่นนะมีหวั่นนะเจ็บจัดเลยนะน่าเจ็บจัดเลยนะน่าตรงนี้น่าจะเจ็บนะ มาดิ มึงก็มีสแกนหรอกูก็มีสแกนมาดิโดนหนึ่งมา โดนหนึ่งมาดิแล้วกูตึง
First blood.
แล้วกูตึงแล้วกูตึงไง แล้วกูตึงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อ่าฮ่า
Double kill.
มาดิโอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ยิงโดนเหรอไม่อ่ะยิงไม่โดนแต่แอคไว้ก่อนนะโอ้โหยังไงโดน โดน โดนมาดิโดนนะโดนนะเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดแล้วเพื่อนเราล้าไง แล้วเพื่อนเราล้าเฉยเลยมาดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกูตายโอ้ อะไรอะทีมทำอะไรอะโอ้โหอย่างน้อยโอ้โหอันนี้ให้อภัยนะอันนี้ให้อภัยชุบนะอันนี้ชุบให้อภัยนะมา
Double kill. Triple kill.
โอ้ เอา สกอร์4แล้วเหรอ เอา ชนะแล้วเหรอ นี่คือ เอ้า EP 11ทำไมมันเร็วขนาดนี้อ่ะนี่แรงแดงจริงหรือเปล่า ทำไมก่อนจะแรงแดงมันตึงจังวะทำไมตอนนี้มันไม่ตึงเลยวะคนดูโอ้โห จบคลิปไปอย่าง ชัยชนะ 4-0 น่ะโอ้โห 4-0 แมนยูหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห สภาพแมนยูโดนะผมจะบอกข่าวดีนะครับซึ่งเป็นข่าวดีหรือเปล่า ซึ่งผมเนี่ย จะได้คอมแล้วนะคนดูผมเก็บเงินซื้อคอมจะได้นะคนดูแบบจะ stream เกมให้คนดูดูได้แล้วไงแบบ stream เกมในคอมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ Roblox Free Fire อะไรพวกเนี้ยมาดีแล้วสับสไนในคอมแน่กูบอกเลยตึงแน่นอน